นี่พริกยักษ์
อะไร เอ้า
ตรงนั้นก็มีพริกแดงยักษ์
เอ้า ทำไมยายพูนขี่มอไซค์ไป ยายพูนขี้โกง เฮ้ย ยายพูนขี้โกง
เราก็ลองขี่มอเตอร์ไซค์ตามยายพูน
ไปวิ่ง ยายพูนขี้โกงเฮ้ย เราจะไปไหนกันครับ
ไปสระครับ
ไปให้อาหารปลา
โอ้โห มือติด
ไหนยัง โอ้ สวยมากเลยอ้วน
สวยมาก
พริกอะ พริก
ผมเคยมากับป้าๆ แล้ว
เหรอ ไปดูสิ ดูสิ
ต้องระวังหญ้าหน่อยนะ
ครับผม
หญ้าหนามเยอะเลย
โต๊ะไปเก็บผักให้ไก่โต๊ะ เก็บผักให้ไก่ไปฝากยายไร
นี่ไงค่ะปลา พาไปดูข้างบน พาไปดูปลา
ดูปลา ไปให้อาหารปลากัน
ใช่ ปลามันกระโดดขึ้นมาเยอะแยะเลย
ลงข้างล่างเลย ลงข้างล่างเลย นี่นี่ลงนี่ ลงข้างล่างนี่ ลงพี่ พี่ลงพี่ ลงไป
ลงทำไม
ลง ลง ย่างไปอย่างนี้
แม่เดินให้
นี่ไปเอาอาหารนำยายพูน เอาอาหารนำยายพูน เบิ่งปลา เบิ่งปลา ย่างไปอีก
ไปนู่นเลยเหรอ
กลางเหรอ พอแล้ว พอแล้ว ผู้บอกอันป้าป้าเอาบัวมาปลูกให้ตุ๊ กับผักบุ้งนะ ได้ไปขออาหารนำเรา
ผมไม่กล้าจับ
เฮ้ย เอามือจับจิ บ่กล้าจับจักไหน
โอเค
ผักเกษตรตัวเนี้ย ยืนนี่ ยืนนี่ เอามาแล้ว ขอแล้ว
ขออาหารดู น้ำไปน้ำให้แล้ว เออ บอกว่าปล่อยทางนี้
ยืนอยู่เทิงพี่ ย่างไป บ่ลงไปให้นา พอลงไปข้างล่าง พอตัว ลงไปข้างล่างไป ลงไป เออ เอาสิไปไส ลงตรงนี้นะ ไปไกลแท้ โอ้ย ขาสั้นหลายติบ่ ไอ้ พู้น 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 แม่นเขาลักเอาเบิดแล้วบัดนี้ บ่เหมาะจักเทื่อเว้ย ปลา ปลามัน แม่นเขาลักเอาเบิดแล้วปลา อุ้ย ตัว
ยังบ่มา ไปมีแต่ปลาซิวมาก่อน
มันปลาใหญ่เขาลักเอาเบิดแล้ว
เขามาซัดเอานะก่อน
อุ้ย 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 อุ้ย
อยากเฮ็ดน่ะ
แล้วเบิ่งปลาก่อน จะได้ขึ้นมาอยู่ มันจะปลาน้อยขึ้น
มันกินปึ้งขึ้นมาเลยอะ ปึ้ง
พ่อกำลังมา
อะไร เอามือออก
กำลังมา
โอ้ อยากเฮ็ดนำเว้ย อยากโยนนำเว้ย อยากโยนนำ
นี่ นี่มาแล้วปลาดุก
อยากโยนนำ
ปลาดุกกำลังมา
โอ้ย อยากโยนนำ ขอโยนนำได้ปะ
มันสิตก
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่ง สอง
แต่ปลาซิวหลายๆ
หนึ่ง
ปลาใหญ่เขาลักเอาเบิดแล้วติ
ยังบ่มา ปลาดุกยังบ่มา
อุ้ย
ตะกี้หัวต้องเจ้าเพิ่นพู้นแหละ ว่านไปที่ นี่มันมีแต่ปลาดุกนะ
แน่ บ่เหมาะจักเทื่อเว้ยเนาะโตเนาะ
เอาได้ว่าน้ำหลายไปเนี่ย
โอ้ย ตะกี้น้ำน้อยบ่เอาเว้ยเนาะ ให้เขามาลักเอาเบิดเลยนะโตเนาะ
ปลาดุกนะ ปลาดุก ปลาดุกบ้านเราได้เนี่ย
อุ้ย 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 อุ้ย